เมื่อเราเล่น เก้าสิบเก้า คืนกับแฟน
จะเป็นยังไงไป
จะเป็นยังไงไปดู
ดู
ตอนนี้สายหลุดนะคะ กำลังนอนรอให้มีคนมาชุบอยู่ค่ะ เย่เย่ฮีโร่มาแล้ว กำลังเดินตักแตกตักแตกตักแตกมาอยู่นะคะ ทำไมเดินช้าจัง เอาแล้วไง ฝนเริ่มตกแล้ว ฟ้าจะผ่าไหมคะเนี่ย หมายถึงจะผ่าคนชุบนะคะ เย่เย่ฮีโร่มาแล้ว รีบชุบนะ เดี๋ยวฟ้าจะผ่า แล้วคือแบบยืนล่อฟ้ามาก ถึงไม่ยืนก็ล่อฟ้าอยู่ดี นั่นไง ผ่าแล้ว หลับกันชุบเลย
Nope.
โอเคค่ะ รีบชุบรีบกลับบ้าน รีบเก็บของแล้วก็กลับบ้าน เก็บของแล้วก็กลับบ้าน โดนอีกแล้ว คือฟ้าผ่าเก็บกดอะไรจากเราหรือเปล่าคะ ตอนนี้รีบเก็บของรีบกลับบ้านด่วนเลยค่ะ ฝนก็ตก ฟ้าก็ผ่าอีกค่ะ ไฟตั้งแคมป์จะดับแล้ว ไฟตั้งแคมป์ดับแล้วค่ะทุกคน จบแล้วชีวิต มีลัทธิมาอีก แล้วว่าไม่น่ารอดแน่ นั่นไงไม่รอดแล้วค่ะ อันนี้คือต่อสายแล้วนะคะ
อ่ะเราไปกันเถอะ
สองคนไหม
เอาหลายคนไปช่วยตัดฟืนตัดไม้
มาค่ะ เราจะสู้อีกครั้งนะคะ รับชมรับฟังได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพากย์ต่อนะคะ เวลาตอนสายหลุดค่ะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์มีคนเด้งค่ะ วันนี้จะได้เล่นไหมคะเนี่ย
เอ้าก็ดิ่งออกมา
อ้าว โอเคค่ะ ตอนนี้สามารถกลับเข้ามาใหม่ได้แล้ว แล้วก็เล่นตามปกติเลยค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะ ฉันเหนื่อยมาก
จะถ้ำเด็กแล้ว ถ้ำเด็กแล้ว
แป๊บหนึ่งไปหาเท้ากระต่ายเขาด้วยก็จะทำเด็กเหมือนกัน
ตอนนี้สายก็ได้หลุดแล้วค่ะ เรากำลังเปิดหีบแล้วก็หาของตามปกติค่ะ
Nope.
เปิดหีบไม่มี อ๋อ นึกว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ ได้เครื่องหนังแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เก็บของไปเรื่อยๆเลยนะคะ เก็บเนื้อสัตว์ไปด้วยค่ะ อ้าว มืดแล้วเหรอ เดี๋ยวเก็บฐานตรงนี้ได้นะคะ อ้าว โดนกวางไล่ วิ่งหนีกวางก่อนนะคะ จะไปถึงกองไฟไหมคะเนี่ย ดีนะคะที่กวางยังไม่ตาแดง ถ้าเกิดกวางตาแดงเนี่ยเราไม่รอดเลยนะคะ โอ้ยโดนกบอีก รอดได้ไงคะเนี่ย ทำไมสภาพเป็นงี้คะ รอดแบบใดคะเนี่ย รอดแบบเสียชีวิตอย่างน้อยก็ได้นะคะ สามสิบสองวัน